อย่างนี้เท่มากดูดิกระจกเท่นะอุ้มนี่ก็เท่ เข้าใจไหมจับสองแบบนะ
สองแบบ
ไหนเอาแบบที่หนึ่งเนี่ยมือซ้ายจับยังไง
แบบนี้จ้ะ
โอ้ไวมากเลยเยี่ยมมากเอามือขวาอุ้มไวโอลิน อุ้ม เวลาอุ้ม ทำอย่างนี้แล้วนี่เอาออกได้ ดูกระจกดิ ดูกระจก เยี่ยมเห็นนะจับได้สองแบบโอเค ต้องอย่าลืมนะครับว่าต้องจับแบบนี้นะ คราวนี้ถ้าจับแบบอื่นนี่คือไวโอลินหล่นแน่เลยไปจับตรงนี้ไม่ได้นะหลุดเลยนะ หล่นเลยนะ หรือจับตรงนี้ไวโอลินก็ลื่นหล่นเลยนะตัวนี้ก็จับไม่ได้ โอเคจับได้แค่นี้นะ
โอเค
ไหนอาคุณส่งไปจับยังไง อาคุณส่งไวโอลินใหม่ๆจับยังไง เยี่ยมมาก เห็นป่ะ ไอ้นี่ต้องหูยังสดป่ะ